ดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินทร์พร้อมคณะผู้บริหารของบริษัทปิยซันอินเตอร์กรุ๊ปนะครับก็จัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อเป็นการขอบคุณบรรดาพนักงานนะครับที่มาร่วมงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งปีที่ผ่านมาครับ ที่บริษัทปิยซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดที่เลขที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าทับเก้า ถนนพุทธรักษาที่ตำบลท้ายบ้านใหม่ครับนายไตรภพปิยนันทวารินทร์ประธานบริษัทปิยซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด แล้วก็ดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินทร์ประธานกรรมการบริหารบริษัทปิยซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด พร้อมคณะผู้บริหารของบริษัทนะครับ ก็จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับพนักงานของบริษัทปิยซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด โดยภายในงานดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินทร์ก็ได้กล่าวสวัสดีปีใหม่พร้อมทั้งอวยพรให้กับผู้มาร่วมงาน แล้วก็นายเกริกชัย ปิยนันทวารินทร์ก็กล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติตลอดจนพนักงานของบริษัทนะครับเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก สำหรับการจัดงานครั้งนี้ทางบริษัทก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการขอบคุณพนักงานและเจ้าหน้าที่ของบริษัทนะครับที่ได้ตั้งใจทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อย แล้วก็เต็มกำลังความสามารถตลอดทั้งปีที่ผ่านมาและเป็นการสร้างความสามัคคีอันจะส่งผลให้การประสานงาน การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น บรรยากาศภายในงานการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ภายในทีมงานก็คือ งานวัดนะครับ ซึ่งก็มีการเลี้ยงอาหารแบบโต๊ะจีน แล้วก็มีการจับฉลากของรางวัล การประกวดแต่งกายชุดแฟนซีในทีมงานวัด ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทนะครับโดยทีมที่ชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มีการมอบรางวัลให้แก่พนักงานดีเด่นของบริษัทปิยซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดอีกด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีนักร้องนะครับมาร้องเพลง สร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสนานให้กับผู้มาร่วมงานนะครับ ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
สวัสดีค่ะ นางวินิดารุ่งเจริญกิจไพศาล
นายภาคภูมิเกตุลุงฮิรัน
เป็นตัวแทนพนักงานปิยซันอินเตอร์กรุ๊ป ขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารปิยซันอินเตอร์กรุ๊ปที่จัดงานเลี้ยงปีใหม่ กราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ